ตอบโจทย์ได้แบบ คลายล็อกทุกจุดครับมันสอดคล้องสอดประสานกันไปหมดทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมาย สวัสดีครับอาจารย์ FUJI ผมวิชาญบุญทองหรือแบงค์ ผมเป็นพนักงานเงินเดือนครับ เหมือนพอได้มาเรียนกับอาจารย์คอร์สนี้แล้วเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เรียนแล้ว เอาอะไรไปใช้ได้บ้างโอ้โหประโยชน์สารพัดเลยครับ ทุกอย่างมันสอดคล้องหมดครับอาจารย์ ที่อาจารย์สอนมา มันเป็นอะไรที่ว่าตอบโจทย์ได้แบบ คลายล็อกทุกจุดครับมันสอดคล้องสอดประสานกันไปหมดทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมาย มีพลัง ผม บอกตรงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อก่อนนี่มีอุปสรรคผมก็อย่างอาจารย์บอก เตรียมหนีละหนีตลอด หนีตลอด แต่พอมาเจออาจารย์ บอกว่าอุปสรรคคือสิ่งที่ดี มันเกิดความคิดว่าโอ้โหในแง่บวกว่าโอ้ย มีอุปสรรคจะทำให้เรา ได้พบสิ่งที่สำเร็จ มันเป็นอะไรที่ว่า โอ้ ถ้าผมไม่ได้มาเรียนกับอาจารย์นี่ ผมถือว่าผมพลาดอย่างแรงเลยครับ เดี๋ยวนี้ผมมองอุปสรรคคือประโยชน์ และอาจารย์สามารถให้มองในแง่บวก นึกถึงคำพูดอาจารย์บอกว่าบางคนละเมิดลิขสิทธิ์ ของอาจารย์แต่อาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ของโลก มันถือว่าเป็นสิ่งดีบางคนนี่ก็ถือว่าโอ้โห ทนไม่ได้รับไม่ได้แต่อาจารย์มองโอ้โหอาจารย์ ใจสุดยอดจริงครับดีเป็นศัตรูของเยี่ยม อาจารย์แสดงว่าเยี่ยมครับ และอาจารย์เป็นอาจารย์ มากกว่าสามมิลจริงๆครับ ผมจะจำ ไว้ครับอาจารย์และจะ ถ้าไม่มีอาจารย์ ผมคงจะ หลับตาคำไปไม่ไม่รู้เมื่อไหร่คงตายครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ